และนี่คือ GGK Half Cockpit GT นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับ แล้วก็มาสอนวิธีประกอบนะครับผมว่าประกอบยังไงบ้าง แล้วก็มันสามารถรับกับชุดจอยพวงมาลัยที่มีแรงบิดได้มากที่สุดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน และนี่คือชุด Half Cockpit GT นะครับผมของอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีให้เท่านี้เลย ก็คือพร้อมเล่นทั้งหมดนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวแป้นสำหรับยึดตัวจอยพวงมาลัยนะครับ แล้วก็จะมีตัวแป้นสำหรับวางเกียร์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวขายึดกับตัวชุดฮาร์ปมาให้นะครับ ก็ต่อด้านข้างตรงนี้นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์อะไหล่นะครับ และตรงนี้จะเป็นลูกยางรองพื้นนะครับ ผมมีสี่อันอ่าแล้วก็เป็นน็อตยึดตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็ประแจหกเหลี่ยม แหวนรองพวกนี้ไม่ต้องไปหาซื้อข้างนอกนะครับ เพราะว่าทางเราเตรียมให้ก็คือใช้ได้ตรงตามนี้ทั้งหมดเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาหานะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการประกอบการต่อนะครับผม นี่นะครับ ในกล่องก็จะมีเป็นคู่มือให้นะครับ วิธีการทำเริ่มตั้งแต่ step หนึ่งนะครับผมทำอะไรบ้างนะครับ จนถึง step ที่เก้า หน้าแรกนะครับผม แล้วก็นี่นะครับ มาจบที่ step ที่สิบแปดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันนะ เริ่มแรกนะครับ ก็ดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับ ชึบ เสร็จแล้วมันจะมีตัวขายึดอยู่ นี่นะครับ ด้านละอันจะเป็นตัว L แบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปในช่องนี้ได้เลย เล็งรูให้ตรงนะครับ ตอนนี้เราก็ล็อกขายึดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ผมฝั่งด้านในตรงนี้ก็ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้สามารถยืดได้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีนี่นะครับ เป็น ตัวล็อกนะครับผม สำหรับตัวยืดเหล็กตัวนี้ ตั้งความสูงนะครับ จะมีด้านละสองฝั่งนะครับผม อ่า สมมุติว่าเราตั้งไว้ประมาณนี้ เราก็ หมุนเข้าไปเพื่อให้เกลียวตัวเนี้ย ล็อกไว้เลยว่า อ่า เราเซตระดับความสูงไว้เท่านี้นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับ ผมก็จะเป็นลูกยางรองพื้นนะครับ ที่มีมาให้สี่ตัวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าพื้นจะเป็นรอยไม่เป็นแน่นอนนะครับ เพราะมีลูกยางสี่ตัวนี้ นี่นะครับจะมีจุดยึดให้แล้วนะครับผมทั้งสี่จุด เราแค่หมุนเข้าไปใส่ได้เลย สำหรับลูกค้าที่ ไม่มั่นใจในเรื่องความสูงต่ำเท่ากันทั้งสี่ด้านผมแนะนำว่า ให้หมุนเข้าไปสุดก่อนนะครับ หมุนเกลียวเข้าไปในสุดเลยแล้วถ้าสมมติว่ารู้สึกว่ามันต่ำไปนะครับผมก็ ค่อยคลายออก ของแต่ละด้านออกมาให้มันเท่ากันนะครับผม โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนต่อไปจะมาติดตั้งตัว แป้นยึดพวงมาลัยนะครับผม จุดยึดจะมีทั้งหมด สามจุดนะครับสองข้างตรงนี้แล้วก็ด้านหน้าสามารถปรับ สูงต่ำได้นะครับ เรียบร้อยนะครับในส่วนของ ตัวแป้นวางพวงมาลัยนะครับผมในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ตัวที่วางเกียร์นะครับ แนะนำให้ตามทำตามคู่มือนะครับผม วิธีการใส่น็อตนะครับใส่จาก ด้านด้านนอกเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยถ้าสมมุติว่า ตอนเวลาคุณลูกค้า ลุกหรือเดินผ่านอะไรพวกนี้ครับไอตัวเกลียวน็อตที่มันยื่นออกมามันอาจจะไป ขูดโดนตามพวกขาแขนอะไรพวกนี้ได้นะครับ แนะนำให้ทำตามคู่มือดีที่สุดนะครับผม จุดยึดเกียร์นะครับอ่าตามคู่มือนะครับดูดูด้านหน้าตรงนี้จะเป็นที่วางสำหรับเกียร์นะครับสามารถเลื่อนสไลด์ได้นะครับผมก็คือให้ไอตัวแนวแนวขวางเนี้ย หันเข้าฝั่งด้านในนะครับของผู้เล่นนะครับ สำหรับในส่วนของตัวแป้นเกียร์นะครับตัวน็อตยึดนะครับ จริงๆแล้วยึดแค่สองตัวก็แน่นแล้วนะครับไม่ไม่ต้องยึดทั้งหมดหกรูก็ได้นะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผมทีนี้ก็เหลือ ต้องใช้ประแจนะครับมาขัน แน่นนะครับจุดนี้นะครับก็คือใช้มือหมุนได้เลยนะครับผม หมุนให้แน่นไปเลยนะครับเพราะกันตัวตัวเหล็กนะครับตอนเวลาที่รับน้ำหนักมากๆมันอาจจะสไลด์ลงนะครับหมุนแน่นๆไปเลย อ่าส่วนจุดอื่นนะครับก็ใช้ประแจหรือว่าหกเหลี่ยมที่ให้มา ในในเซตนะครับมาไขให้แน่นได้เลยนะครับอ่า เสร็จแล้ว นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อย สำหรับชุด GGK Half Cockpit GT นะครับ ติดตั้งชุดพวงมาลัย ที สามร้อย นะครับผมนี่นะครับ กับชุดแป้น แป้นเหยียบชุดนี้นะครับ Thrustmaster นะครับ โอเคมาดูกันน็อตอันนี้ที่มีให้มาเยอะๆไม่ได้มีแค่เป็นชุดของตัว Half Cockpit GT อย่างเดียวนะครับมีน็อตที่เตรียมมาให้สำหรับเพื่อยึดตัวพวงมาลัยเกียร์แล้วก็ตัวแป้นเหยียบให้ด้วยนะครับไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับผม อ่าแล้วก็ในส่วนของตัวอะไหล่ตัวนี้ผม จะแจ้งว่าอันนี้สายนี้จะมีให้นะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่เส้นนะครับสำหรับรัดสายไฟนะครับผม ของอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับเกม แล้วก็จะมีเป็นตัว นี่นะครับเป็นตัวกล่องนี้สำหรับครอบรองตรงนี้นะครับผมเป็นชิ้นอะไหล่ให้นะครับ แล้วก็ตัวเกลียวตัวนี้มาอะไหล่ให้หนึ่งตัวนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาติดตั้งกันต่อ ชุดที่สามร้อยติดตั้งเรียบร้อยนะครับผมในส่วนต่อไปก็จะเป็น ชุดแป้นเหยียบนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับชุด GGK Half Cockpit GT นะครับผมอ่าพวงมาลัยติดตั้งเรียบร้อย ชุดเกียร์นะครับแป้นเหยียบติดตั้งเรียบร้อย ถ้าสมมุติลูกค้าเอาไปติดตั้งเองจริง ผมว่าใช้เวลา ไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ น่าจะเสร็จ ไม่มีอะไรยากเลย เพราะว่าอย่างที่แจ้งตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ก็คือ แกะกล่องมา เขาทำให้เสร็จแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราแค่มาติดส่วนที่เหลือเฉยๆนะครับ แค่นั้นเอง หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็มาลองใช้ดูนะครับผม แรงสั่นสะเทือนจากพวงมาลัยนะครับ ไม่มีผลต่อตัวชุด Half Cockpit GT อันนี้เลยนะครับผม อันนี้ลองแล้วนี่นะครับ ที่หนึ่งมาครองแน่นอนนะครับ Half Cockpit GT ฝากไว้ด้วยนะครับ